มหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นเหตุการณ์ที่ยังอยู่ในความทรงจำของคนไทยทั้งประเทศ เพราะได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างแก่ทุกภาคส่วน ธนาคารโลกประเมินว่ามีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านล้านบาท จนถูกเรียกว่าเป็นมหาอุทกภัยที่เลวร้ายที่สุด ทั้งในแง่ปริมาณน้ำและจำนวนผู้ได้รับผลกระทบ เพราะมีผู้ได้รับความเดือดร้อนกว่า สามล้านหกแสนคน พื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบอย่างน้อย ห้าล้านแปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสอง ไร่ เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจราว หนึ่ง ล้านล้านบาท ครั้งนั้นคนไทยกว่า ห้า ล้านคน กลายเป็นผู้อพยพบนบ้านเกิดตัวเอง คนงานเกือบ หกแสนห้าหมื่น คนตกงาน และถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่มวลน้ำมหาศาลไหลเข้าท่วมนิคมอุตสาหกรรม เจ็ด แห่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและปทุมธานี เหตุการณ์ในครั้งนั้นได้สร้างความหวาดผวาให้กับผู้คนในทุกครั้งที่เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมว่า ปีนี้น้ำจะท่วมเหมือนปี ห้าสี่ หรือไม่ ซึ่งหากพิจารณาตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในปี หกห้า และปี ห้าสี่ สถานการณ์มีความแตกต่างกันมาก ข้อมูลของคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติได้สรุปสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในปี ห้าสี่ ดังนี้ หนึ่ง ปัจจัยทางธรรมชาติ ฝนที่มาเร็วกว่าปกติ และปริมาณฝนสะสมทั้งประเทศสูงกว่าค่าเฉลี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปรากฏการณ์ลานีญา ซ้ำเติมด้วยอิทธิพลของพายุทั้งทางตรงและทางอ้อมทั้งหมด ห้า ลูก ทั้งพายุโซนร้อนไหหม่า นกเต็น ไหถาง เนสาด และนานแก่ ประกอบกับปริมาณน้ำไหลลงอ่างสะสมของเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์สูงสุดเป็นประวัติการณ์ และเกิดน้ำทะเลหนุนบริเวณอ่าวไทย ทำให้การระบายน้ำเป็นไปอย่างล่าช้า สอง ปัจจัยทางกายภาพ พื้นที่ป่าต้นน้ำลดลง สิ่งปลูกสร้างรุกล้ำลำน้ำระบบโครงสร้างป้องกันน้ำท่วมมีประสิทธิภาพลดลง และปัจจัยสุดท้ายคือด้านการบริหารจัดการ ปริมาณน้ำจากลุ่มน้ำยมที่ไหลมารวมกับแม่น้ำเจ้าพระยาในปี ห้าสี่ มีมากถึง หกพัน ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่หน่วงน้ำในภาคเหนือตอนล่างขาดการดูแลและถูกรุกล้ำ การผันน้ำออกทางฝั่งตะวันออกและตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาทำได้ไม่เต็มศักยภาพสูงสุด ปริมาณน้ำระบายจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่ไหลมายังเขื่อนพระรามหก ไม่ได้ผ่านเข้าสู่คลองระพีพัฒน์แยกใต้อย่างเต็มศักยภาพ ทำให้น้ำส่วนใหญ่ไหลเข้าสู่อำเภอพระนครศรีอยุธยา คลองระพีพัฒน์ไม่สามารถผันน้ำเข้าทุ่งตะวันออกได้ และในทางกลับกัน เรือกสวนไร่นาในทุ่งตะวันออก กลับสูบน้ำเข้าสู่คลองระพีพัฒน์ รวมถึงปัญหาการบริหารการระบายผ่านแนวรอยต่อที่มีหลายหน่วยงานรับผิดชอบ ประชาชนและองค์กรส่วนย่อยสร้างผนังและคันกั้นน้ำของตัวเอง ทำให้การระบายในภาพรวมไม่สามารถดำเนินการได้ ปัจจัยเหล่านี้คือต้นเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อปี ห้าสี่ ซึ่งหากเปรียบเทียบกับปี หกห้า จะพบว่ามีความแตกต่างกันอย่างมาก จิสด้าหรือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน ให้ข้อมูลสถานการณ์น้ำในปี หกห้า ว่า เดือนสิงหาคม ประเทศไทยประสบปัญหาน้ำท่วมขังแล้วกว่า หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น ไร่ ถือว่ายังน้อยกว่าอยู่ สาม เท่าเมื่อเทียบกับปี ห้าสี่ ทำให้ฝนมาเร็ว น้ำฝนสะสมสูงขึ้น แต่ไม่รุนแรงเท่าปี ห้าสี่ สิ่งกีดขวางทางน้ำได้รับการจัดเก็บอย่างต่อเนื่อง หลายหน่วยงานด้านน้ำเร่งระบายน้ำลงสู่อ่าวไทยในช่วงที่ไม่เกิดน้ำทะเลหนุนสูง และมีการประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทุกช่วงเวลา ขณะที่สถานการณ์น้ำในเขื่อนต่างๆ นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานให้ข้อมูลว่า สภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางปัจจุบันมีปริมาตร สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถรับน้ำได้อีก สองหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งปริมาณน้ำในอ่างดังกล่าวยังห่างไกลมากเมื่อเทียบกับปี ห้าสี่ ที่เขื่อนภูมิพลมีน้ำเต็มอ่างเป็นครั้งแรก ทำให้ต้องระบายออก แต่ขณะนี้น้ำในเขื่อนภูมิพลมีเพียง เจ็ดพันสองร้อยสามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จึงยืนยันได้ว่าปีนี้จะไม่มีน้ำจากเขื่อนไหลเข้าท่วมกรุงเทพอย่างแน่นอน แต่กรณีน้ำท่วมจะเกิดขึ้นได้เป็นผลมาจากฝนตกในพื้นที่เท่านั้น